โอ้ บรรยากาศโรงหนังเมเจอร์กาดสวนแก้ว ที่นั่งตรงนี้ นั่งเล่นได้ ภาพสวย สวยเนาะ นี่เมเจอร์กาดสวนแก้วนะคะ บรรยากาศรอบๆวันนี้วันธรรมดาคนเงียบหน่อยค่ะ โอ้โห เดี๋ยวออกไปดูวิวข้างนอกเนาะ แล้วก็ ภาพวาดสวยๆ บรรยากาศอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ โอ้โล่งเลยค่ะถนน วันนี้วันศุกร์นะคะ วันศุกร์โอ้โห ถนน โล่งจริงๆค่ะ อันนี้คือบรรยากาศในตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ ดูรอบๆ ตรงนี้ที่เห็นนี่คือโรงพยาบาลรามนะคะ โรงพยาบาลรามกับ โรงแรม เลวิลตอนนี้จะ เมื่อก่อนเป็นโตเกียว ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเลวิลไปแล้วนะคะ โห รถโล่งเลยค่ะวันนี้ โห บรรยากาศ ในที่กว้างๆจะเป็นลานจอดรถนะคะลานจอดรถ อันนี้เป็น บรรยากาศรอบๆนะคะบรรยากาศโดยรวมของ อำเภอเมืองเชียงใหม่ นะคะโอ้12ห้วยแก้ว เพื่อนๆเห็นไหม เซเว่น12ห้วยแก้ว ร้านชินวัตร นะ โอ้ตรงนู้นเห็นดอยไกลๆดอยสุเทพดอยปุยค่ะ ตรงไปก็จะไปมช.ไปดอยสุเทพนะคะไปไหว้พระครูบาศรีวิชัย ค่ะ โอ้บรรยากาศตรงนี้ที่ถ่ายคือ ที่อุทยานการค้ากาดสวนแก้วนะคะ เข้ามาดูบรรยากาศ เก็บภาพบันทึกไว้ก่อนเนาะ ตอนนี้ปี 63 นะคะ ช่วงโควิด สถานการณ์ที่เกิดขึ้น บรรยากาศโดยรอบ เนาะ เก็บไว้ณช่วงเวลาหนึ่ง ฉันเคยมาทำงานอยู่ที่นี่ ฉันก็เก็บบรรยากาศไว้ แล้วก็บรรยากาศแบบนี้ ให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะ โอ้โห นะคะ ชมเนาะบรรยากาศโดยรอบ กาดสวนแก้ว อุทยานการค้าเป็น ห้างที่ไม่เหมือนใครเลยเนาะ บรรยากาศ สวยๆ มีวิวนั่ง ตรงนี้จะอยู่ชั้น 4 มาดูหนังที่เมเจอร์ แล้วก็ออกมาชมวิวข้างนอกค่ะ เมเจอร์ โห ดูเงียบมากค่ะ ดูเงียบเหงาจังเลย ดอกกุหลาบก็ตายหมดเลย แห้งเหี่ยวไปหมดเลย แต่ยังชูช่อดอกสวยๆ กุหลาบสวยๆ มีต้นมะเขือด้วย เอ้า ดูไหม เห็นไหม เห็นไหม โอ้โห นี่ช่อออกสวยเลยค่ะ สวยๆ เนาะ มีดอกไม้ ดอกอันนี้ ดอกอะไร มันจะเป็นดอกพุดเนาะ น่าจะใช่ดอกพุดนะ หรือเปล่า ไม่แน่ใจ สวยนะคะ เซ็นทรัล กาดสวนแก้ว บรรยากาศหลังโรงหนังเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะคะ มาเปิดใหม่ที่กาดสวนแก้ว วิวโดยรอบของ อำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ ในมุมสูงนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาชมเนาะ บางคนไม่ได้เห็นนานแล้วบรรยากาศเมืองเชียงใหม่ ตอนนี้เอามาให้ดูนะคะ ย้อนรอยหน่อยนะคะ เพื่อนๆ ย้อนรอยกันไปนะคะ นะคะ โอเค นะคะ โล่งๆถนนไม่ค่อยมีรถเยอะเท่าไหร่นะคะ ไม่วุ่นวายค่ะ อยู่แบบมีความสุขสบาย ไม่เร่งรีบเนาะ โอเคนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย